ครับวันนี้ก็มาอยู่สวนกล้วยนะครับสวนกล้วยหอมครับหอมกล้วยหอมทอง วันนี้เดี๋ยวพายายเตี้ยมาเบิ่งกล้วยหอมนำเดี๋ยว หาเบิ่งก่อนครับว่า มันมีเขี้ยแก่บ่ เดี๋ยวตัด เป็นเมื่อฝากยายเตี้ยนำครับ ตัดฝากยายเตี้ยเมื่อบ้านนำ เดี๋ยวครับไปหาเบิ่งก่อนครับ มาครับเดี๋ยวพาเพิ่นย่างเบิ่งก่อน เบิ่งสวนนี่นะครับมันมีหลายอย่างอยู่ครับมี อินทผลัมอันนี้สวนกล้วยกล้วยหอมแล้วก็
เป็นแต่ปลูกนะ
อันนี้ทดลองเบิ่งปลูกทุเรียนอันใส่ไว้
ปลูกหางซาไว้ ปลูกหางซาครับอะไรกินมันบ่กล้วยนะ
นี่ปลูกทุเรียนใส่ไว้ครับ
โอ้ ปลูกอยู่
นี่ทุเรียนใส่ไว้ก็
เนี่ยอยู่ข้างรถเนี่ย
ปลูกกล้วยหอมให้มันเป็นหุ่มทุเรียนนะ ครับ นี่แหละ
โอ้ทุเรียน
ตอนนี้ยังเป็นโฮมทุเรียนอยู่เต็มเลยทุเรียนอาจจะเป็นโฮมกล้วยไปนะ
แม่น ข้างในทุเรียนขึ้นกัน ถ้าทุเรียนใหญ่คักแล้วก็จะ
เอากล้วยออก
เอากล้วยออก
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นโฮมไปก่อน
แม่นถ้าว่าที่ปลูกกล้วยนี่ก็คือเอา เขาก็เอากล้วยไปขายเนาะ กล้วยไปขายก็เอาเงินส่วนนั้นมาบำรุงทุเรียน
โอ้เออเนาะ
โอ
แม่น้
แบบที่
มีฮอตมันปลูกมันหรือปลูกพริกก็อีก
มีทุกอย่างทุกแนวเลยพี่น้องแบบที่ว่า
ผสมผสานดี
บ่ปล่อยให้มันว่าง
ผสมผสานบ่ปล่อยให้ว่างเลยพี่น้อง
ผสมผสานให้
โอ้
มันอันนี้ก็เบิดแล้วเนาะเอาเรียบร้อยแล้ว
ไป
ว่าจะได้ขายหมาก
ขุดแล้ว
สุดท้าย
ทุเรียนช่วงนี้ก็เลยเงินหลายแล้ว
คันกระเป๋วพากันมาขุดนี่
ก็มาลงกับทุเรียนเบิดที่เก่าขายได้ขายกล้วยได้ก็ได้
กะเป็นลวกเฮ็ดไว้เพื่อมันคุ้มมันหยังก็ว่ากันไป
แม่น อันไปซอยทุนเข้าไปเนี่ย
อันนี้เราก็ดื้อๆมาขุดมันไปขายพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ
กองอีเหล่อยู่
กองเอเล่อยู่
โอ้อันนี้บ่ได้อันว่าเนี่ย
อันนี้เป็นอันนี้มันบ่ได้ป่ะเนี่ย
อันนี้บ่ได้เลือกออก มันเป็นที่เราครับแม่
ห่วยแม่นว่ะ
กินเด้อเมาเด้
มันเป็นอัน
เมา
อั่น ผิวมันบ่งามแหมแม่ เป็นเสี้ยนดินเสี้ยนหยังไปจั่งซี้
เออ
เบิ่งบ่
แหมแม่
มันอันนี้บ่ได้เรื่องนี่แน่บ่เอาการเอางานเลยมันขี้เหล้าเด้
นี่ เจ้าเบิ่งบ่เนี่ย
มันที่เราเลย
ไปจับเสือกยังเมา
โอ้
กระเจ้าซื้อยังเมา
ว่าโอ้
โอ้
แต่มันจะไปขายได้เมาน่ะ
โอ้แต่มันก็เหลืองไว้ๆอยู่นี่
อันน่ะ
มันก็งามอยู่ดอก
ร่างเราเมาวะ
งามอยู่เลยพี่น้อง
ถ้ามันเป็นที่เราแล้วมันก็ กินแล้วมันก็บ่แซ่บนะ
มันเขียว
กินแล้วมันสิขิวมันสิบ่แซ่บ
เอาไปหนึ่งแล้วมันเขียว
คิวขึ้นบ่
แม่น
อ๋อ
คือเราแล้ว
โอ้มันก็สิคือเราเนี่ยแล้วน่ะ
เอาเบิ่งเลยว่าเป็นขี้เหล้านะ
เด้เนี่ย
มันสิกินคือเหล้าเลยนะ
นี่
มันสิมีห้อยจ๋อข้างในนะ
ติ มันก็มันบ่คือหัวขี้เหลาดอกเนาะมันขี้เหลาน่ะเนาะ มันสิไข่ก็หัวขี้เหลาอยู่
โอเคแล้ว มันก็ไข่ก่อนแล้วนะแม่
ทุเรียนปลูกทุเรียนแล้ว เอากล้วยเป็น
เอากล้วยนี่มาบำรุงทุเรียน
เอากล้วยเลี้ยงเอากล้วยเลี้ยงเนาะ แม่นแม่นเพิ่นว่ากล้วยมันสิอุ้มน้ำมันสิบ่เลี้ยงนี่
ครับ
อ๋อนั่นแตกนอพุ่นน่ะ
ให้มันเป็นหุ่มน้ำครับ
แตกนอเต็มอยู่
แม่นแม่น เพิ่นก็สิ
ป๊าด
คันเพิ่นใหญ่มาเพิ่นก็สิอุ้มซุมนั่น
กล้วยยังใหญ่ครับต้นใหญ่
แม่น
กล้วยหอมทอง
อันที่เอาไปฝากกันมาซั่น
แม่นกล้วยหอมทองนั่นแหละ
ป๊าดเครือของใหญ่
ต้นใหญ่เครือใหญ่
แซ่บดีอยู่เดะอันที่มื้อนั้นอันมื้อเอาไปมื้อนั้นมันยังเขียวๆอยู่มื้อต่อมามันเหลืองแล้วเบิดเลย
เอออีกมื้อเดียวครับมันส่ำนั้นอีกมื้อเดียวก็คือ
อืม
กินได้
เบิดเลยกินเบิดภายในมื้อนั้นเลยแซ่บหลาย
ถามแม่ดูทางใด
ไปจะไปเบิ่ง
แซ่บหลายบ่ลูกโอ้ยอย่ามาลอยกินต้นมันเด้อลูก
ไปหาเบิ่งกันเครือมันนั่นตัดได้ก่อน
ใช่แล้วแม่เราไปไสแล้ว
จะตัดฝากกัน ยายเตี้ยกลับบ้าน
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้
ขอบคุณครับ
แซ่บๆนัวๆให้
อันนี้นะสิตัดได้มั้ง
พี่น้องงามอีหลีเลยพี่น้อง
บ่อู้ใหญ่อีหลีพุ่นน่ะไปเข้าไปเบิ่งครับ
ไปเบิ่ง
อืมแบบนี้
ตัดนี่เบิ่งครับ เบิ่งแค่นี้บ่หลายหวีเด้แต่ว่ามันหน่วยใหญ่
ใหญ่ดีครับ
พี่น้อง
ใหญ่
หน่วยมันใหญ่แต่มันบ่หลายหวีดอกมันเทียบบ่ใหญ่
คาศอกผู้ตัวหั่นน่ะ
มันเป็นสูงกว่ายายเตี้ยบ่
อ๋อพี่โถ
เครือนี่
คาศอกเลยพี่น้อง
อู้ใหญ่แรง
หน่วยมัน
โอ้
อีกเด้อ
อันนี้แม่ซันครับแม่สวัสดีครับ
นี่แหละเพิ่นว่าอัน
จ้าสวัสดีจ้า
กกล้วยหักต้น
มาหาเพิ่นเพิ่นเลยพามาเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวไปแต่อยากได้
เอา แม่ตัดนี่
เอาคือว่าผม
ให้
ให้
สิตัด
มืออาชีพตัด
ผมตัด
เอาผมสิตัดหรือแม่ตัดเอาผมซะ
เอา เอาผมตัดก็ได้
ฮะ เอาให้ก็ได้ที่อันนั้น
มีดขาวๆด้วยระวังจะดึงมันถือหน่วยมัน
อุ้ยเครื่องมือเพิ่น เอ้า ตัดแบบนั้นซะบ่
ว่าตัดเป็นเครือ
อุ้ย
บ่ครับอัน
มันเป็นวี
เฮาจัง ขนใหญ่ง่าย
เออ
เออ
มันจังบ่ซ้
ยังบ่ซ้ำครับ
แม่นซะบ่โอ
โอ้เพิ่ง้รู้จักเดะนี่เพิ่งรู้เดะนี่
ย ไม่ค่ะ
เอาเว้ากัน
แล้วว่ามันเอาเป็นเครือลงมาโลดที่สน
บ่คัน
ำกล้วย
ดอก
บ่ทันเห็นผู้ใดตัดจังซี่เด้ครับ
กล้วย
แม่นบ่เอออีหลี
แม่น พี่น้องเอ้ยบักกล้วยเพิ่นหยังมาหน่วยหน่อยกระดอกกระเดียแท้
น้อยน้อย
มึง
น้อยๆแต่น้อยกว่ากำปั้นหน่อยหนึ่ง
น้อยก็แขนใหญ่น้อยหนึงเอาใหญ่เจ้าเลี้ยงดูเลี้ยงแบบใด โอ้
โอ้แต่มันซ่อนแรง
ตัดก็ตัด ตัดก็ตัดส่งใดบ่ส่งสิ่งสมองใดบ่
ตัดตัวเป็นระวังเด้อ
มีดก็คม บ่กล้าตัดแห้ง
พี่น้อง
อันนี้ต้องใช้แบบว่าคนเซียนแล้วครับพี่น้อง
แต่คนตัดเป็นอีหลี
อยู่บ้าน ยายก็ตัดเป็นอยู่แต่ว่ายายตัดต้นพี่เด้
ตัดต้นทิ่มว่าติ
มืออาชีพโอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง ตัดเก่งแล้วยังบ่แล้วแล้วยังขายเก่งอีกเนี่ยนะ
ขายเบิดเบิดเดียวเบิดนะ
เดี๋ยวจะไม่เล่าว่าแบบใดเขาได้ขายมึงบ่บอกซะบุเขาเดี๋ยวเห็นกล้วยเขาก็อยากละ
เออ
ว่าน่ะ
ใหญ่แรง
ตาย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 
มันก็ส่วนมากเขาเจ้าก็มักแบบของนำสวนนำบ้านจังซี้นะ
แม่นอยู่ของสดๆเนาะไผสิบ่มักเนาะ
ครับ
ปลูก อันนั้น
อันจังซี่บ่ที่เจ้าเอาแนวมันให้ข่อยน่ะ
แม่นนี่ล่ะ
แม่นครับนี่แหละ
บัดนี้ล่ะมันสิไปเกิดอยู่บ้านยายเตี้ยบัดนี้ พี่น้องเอ๋ย
อยากให้งามขี้ฝุ่นขี้ไก่ใส่เด้อ
ขี้ไก่แม่นบ่
คุณกี่ไก่วะติครับ
ฝุ่นขี้ไก่ใส่
พูดน่ะ
เออผมซ่อนให้
เห็นไหม เอาได้แล้วครับวันนี้ครับเป็นกล้วยไปฝากยายเตี้ยครับฝากยายเตี้ยกลับบ้านกินครับอันนี้เดี๋ยวให้ ไปบ่มเอาเด้อครับ
<laughs> บวมเอาบวมเอา
<laughs> ไปบ่มเอาเด้อหยุดวันนี้
เอ้ยเดี๋ยวบวมก็ได้น่าจะบ่โดนดอกบ่ตัวอ่อนซ่อนแห้งใหญ่อีหลี
บ่โดนบ่โดน ใหญ่บ่เห็นไหม
ป๊าดพี่น้อง ใหญ่แห้ง พุ่นน่ะคอหนาเลยใหญ่กว่าหนาอีก
มันบ่ใหญ่เด้อมันมา
อันแต่ว่าอันนี้มัน
มันตึงขึ้นใหญ่กว่านี้อีก
ท่านได้ตึงครับแต่ว่ามัน
อ๋ออันใหญ่กว่านี้ก็มี
คันมันตึงกว่านี้มันก็ ใหญ่โพดนะ
มันสิใหญ่โพดมันสิออกยาก
ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก
แม่น
คันเลี้ยงใหญ่กว่านี้มันสิขายออกยากบ่
แม่นซะบ่ ป๊า
หวีละ 100พู้นแหละ
ดที่โต
บ่
แม่น
เป็นอัน
ตกหวีละ100ว่าติ
โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
ก็คือจังอยู่อั่น
ที่ตัดกล้วยฝากเด้อ
ขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะให้ร่ำๆรวยๆเฮ็ดหยังให้มันเป็นคือกล้วยเด้อเฮ็ดกล้วยกล้วยให้มันเป็นคือกล้วยเด้อยาย
นะครับท่าน
ให้มันง่ายให้มัน
เด้อขอบคุณหลายๆ
จ้าขอบคุณหลายๆ
ง่ายแต่ว่าได้หลาย
ค่ะค่ะค่ะโอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง ยายเตี้ยถ้ามันสุกแล้วยายเตี้ยก็สิเอาไปทานนำเนี่ยให้มันได้บุญนำกันร่วมกัน
แม่น เลามักเข้าวัดอยู่
ค่ะค่ะ
ไปใส่บาตรใส่หยังก็ว่ากันไป
ครับคลิปนี้กันพ้อกันเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวน ใหม่เบิ่งสวนกล้วยมันมีหลายสวนอยู่ครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เขามาเบิ่งกันช่อง Santi Channel ครับ แล้วก็ขอบคุณช่องอร่อยนัวครับที่มาเล่นน้ำมื้อนี้ครับ
ครับ หมู่กันครับพี่น้อง
มายามกัน
เป็นหมู่กันก็เลยชวนกันมาสินะค่ะ
หมู่ เรียนนำกันมาแต่น้อย ขึ้นฮอดบักเมลอนเล่าเว้าซื่อครับพี่น้อง <laughs> เลยก็เลยชวนยายเตี้ยมาก็นัดกันแต่โดนแล้วล่ะก็มาบัดนี้
ฝากเราได้เด้อค่ะเด้อเราเว้าบ่เก่งดอกแต่ว่าเราเฮ็ดเวียกเก่ง
เก่ง
เก่งแม่เราก็เก่งเนี่ยเฮ็ดหยังก็เก่งเบิดเนี่ยค่ะ
เที่ยวรุ่นกับมามันสิช่วงบักไม่ร้อนสุกเนอะ
มาถึงช่วง
แม่นบ่มากินบักเมลอนสุก
แม่น
เออสิได้มากินมัก
มาเฮ็ดของหวานกิน
มากิน
เมลอน
เนาะ
เมลอน
ค่ะ
จ้า
มื้อนี้ก็มาเบิ่งเมลอนเนี่ยก็ กินตำเมลอนเนาะว่างั้น
ตำเมลอนแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
เห็นแล้ว ในกล่องนี่คู่ไว้ตรงว่าแซ่บหลังกล้องเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่บัดนี้
ต้องว่าแซ่บบ่ดิ
เว้าเล่นครับเว้าเล่น
กิน แล้วแล้วจึงตีบ่
ปิดกล้องค่อยติ
มื้อนี้ก็ได้กล้วยได้หน่อกล้วยฝากยายเตี้ยกลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมกันมื้อนี้ก็ ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
ะ